โดยทางคุณอภิสิทธิ์นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการฟ้าวันใหม่ทาง Blue Sky Channel ในการพูดคุยกับเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปประเทศ คนที่มีบทบาทสำคัญก็คือปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ทำงานทั้งเนื้อหาสาระและกระบวนการปฏิรูปที่ต่อเนื่องที่ผ่านมาทางปลัดกระทรวงยุติธรรมนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ว่าจะหารือเกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเลือกตั้งเท่านั้นเพราะถือว่าการเลือกตั้งเป็นคำตอบให้กับประเทศในระยะยาวนะครับและก็หนีไม่พ้นว่าหลังเลือกตั้งแล้วจะต้องมีการปฏิรูปตอนนี้คุณอภิสิทธิ์เองนะครับก็เชื่อว่าน่าจะมีคนจำนวนมากในประเทศไทยที่อยากเห็นทางออกของความขัดแย้ง ส่วนที่ทางคุณอภิสิทธิ์เองก็ยังมีความวิตกกังวลความเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ยืนยันนะครับว่าพร้อมที่จะคุยกับทางอดีตนายกทักษิณทางสกายก็ได้หรือว่าทางไหนก็ได้ไม่มีปัญหาทั้งนั้นถ้าสามารถที่จะแก้ความขัดแย้งในประเทศที่เกิดขึ้นได้ขณะนี้แล้วก็อะไรที่เป็นทางออกให้กับประเทศชาติก็พร้อมที่จะคุยกับทุกคนทุกฝ่ายแล้วก็หาโอกาสที่จะเจรจากับฝั่งของนปช.เองกปปส.หรือว่าฝั่งไหนก็แล้วแต่ที่คิดว่าน่าจะสามารถลดความขัดแย้งได้ตอนนี้ด้วย
มีข้อแตกต่างในรายละเอียดบ้างแต่หลักการ3ข้อนี้ตรงกัน นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ ผมก็จะเดินต่อไปในก้าวที่2ที่3ก็คือ ในกระบวนการที่จะทำให้เราได้คำตอบเรื่องการปฏิรูปและการเลือกตั้งเนี่ย ฝ่ายต่างๆ ที่ผมจะไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยเนี่ย ก็จะไปขอความสนับสนุน นะครับก็วันจันทร์ ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็รับนัดผมแล้วนะครับแล้วก็ขณะนี้ผมก็ยังติดต่อไปยังฝ่ายต่างๆประสานงานอยู่ที่จะพบปะพูดคุยเพิ่มเติม
ครับนี่ก็เป็น3ข้อหลักๆนะครับในการหารือกับทางปลัดกระทรวงยุติธรรมจะเห็นว่า1ข้อที่น่าจับตามองคุณผู้ชมก็คือคุณอภิสิทธิ์นะครับมองว่าการเลือกตั้งกับการปฏิรูปนั้นจะต้องเดินหน้าไปพร้อมกันคือการเลือกตั้งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิรูปประเทศและการปฏิรูปประเทศนั้นทุกฝ่ายจะต้องหาจุดร่วมเพื่อจะขยายวงกว้างของจุดร่วมและก็ลดความขัดแย้งได้ในอนาคตจะเห็นว่าจุดนี้เองหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้พรรคประชาธิปัตย์เคยประกาศไว้ชัดเจนในช่วงการเลือกตั้งสส 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าอยากให้ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งแต่ว่าหลังจากที่การเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะและตอนนี้กำลังมีการหารือกันทั้งฝั่งของกกต.และก็พรรคการเมืองเล็กๆพรรคการเมืองใหญ่ๆว่าอยากจะให้มีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง ท่าทีของประชาธิปัตย์รวมทั้งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเองก็ดูเหมือนว่าจะเห็นด้วยกับการเลือกตั้งและก็คาดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย พรรคประชาธิปัตย์น่าจะเป็นอีกหนึ่งพรรคที่หันกลับเข้ามาสู่สนามเลือกตั้งส่งสสลงสมัครรับเลือกตั้งอย่างแน่นอน
ค่ะ